ใครไล่นะ ตายแล้วตาก็ไม่ค่อยชัด นี่ไว้ลูกเปลี่ยนกับยายกว่านี้แล้วมันดูยาก อุ้ยกองจังพบเวน ใกล้ป้าเวนตามาตั้งไหมวะ อ๋ออย่าแหนมเปลือกหลกเนี่ยง มาจริง มาป้าแล้วไม่ตึกออกนี่มาติดอยู่จ้องกว่าอยู่มันกับแหวนนะ ได้กองเอาไปไหนวะ ตำตองอู้วะ ตองอู้หลกเมียงช่วยแล้ว อ๋อแม่กานุ่มจีนงานไว้ยอดเล่นั่งเดียวโอ้โคตรเร็วนะ ร้อยจังแม่กานุ่มจีนเล่นไล่เลย เล่โพดหลวปักนอไว้เต็มตาหน้าจอ เล่วัวบอกวินแล้ว อ๋อ ตามนายนั่งว่านุ่มจีนตีป้ามาเลี้ยง อร่อยไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่กลับไปก่อน ปะลวง ปะลวงเออ เออ กินเกี้ยนเพื่อ ไม่เราเล่นอยู่เพื่อที่พิมพ์ไม่เป็น กินก็ก็ไก่ สระอีหนอนนู อ๋อเหรอ เออ กอไก่ สระอี ในหนอนนูวะ อ้าไม่เจอเลย ในหนอนนู อ๋อเดโยในปากแมว โยปลื้อ ปะลวง เออ ร้อยเกี้ยนเพื่อ ร้อยกะก็ยีบ มอมาออ่าง ยอยักษ์ เด้อ เด้อ ซอยเห็นเป็นเป็นแล้วอัน รู้ดิ ไม่ใจร้อยแล้ว ว่าไปแล้ว วินก็จะตายแล้ว อ๋อเออโยมเอ้ยอย่าจ้องกันไปเอ้ย อ๋อ อ๋อหมอมาออกแต่ใส่รอเรือเข้าไป เออว่าใจหนังสือมันกดกด กินร้อยหมาก นุ่มจีนานหลัก ยอดเอายอดมาไว้ที่หลักเลยเนี่ย ปลาไว้ยอด สิบบาทจานสิบห้า เป็ดเส้น ใส่ดาดจุจู้แต่ปลาอ่า ส่งไปให้แม่ค้าหนมจีนเลย เล่นกันเพ่แม่ค้าหนมจีนกันนี่ติเปื่อนหลักปักนอมันบ่เลย ชาติตันสมัยคนแก่โยเออฉันเชื่อแล้ว คือเราจะเป็นเปื่อนกันต่างมอดไงคือจะได้รู้ความก่อนไว้ ใช่ไหมว่าอุ้ยแม่ค้าหนมจีนส่งกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน เขียนว่าปือวะ ทำให้เด็กเลวอย่างปากปลีดอ๋อสู้ตาแล้วจ้าเอเชียไอ้ยา เลยเจ้านี่เว้ย นักเรื่องรุ่นดำนะเอเชีย เอออยู่งามเว้ย น้อง ค่ะ ให้ได้ที่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตันที่น่ารักปณีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้า ครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใสอะ ขาดไม่ตึงไง ว้า เจ็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะ ค่ะ พี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริง เลยจ้า ครับ พอดีพี่ไปในดวงว่ามองว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวัฒนา เลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้า ครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน ไอ้ไรอะ ขู่ครอง เออ แม่นไปล้มกูกำคมแล้วนู่น